โอ้
โอ้โหลูกนี้สวยมากเลยครูเอ็ม
สวยนะครับ 17-15
17-15 ค่ะ
ไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองได้แต้มนะครับ 16-17
สวยค่ะ เอฟฟ้า
โอ
โอ้
สวยมากครับ
ลูกนี้
ลูกนี้
สวยมากเลยนะคะ
นำไป
ลีลาลีลา
18-16
18-16 ค่ะเนี่ย ลีลาเหมือนผีฟ้าเลยจอมลีลา
ไม่ลงนะครับ
โอ้ยไม่ข้ามลูกนี้
ผู้ปกครองได้แต้มนะครับ
จังหวะไม่ได้นะคะจังหวะไม่ได้
17-18
สวยค่ะ
ลงนะครับบล็อกไม่อยู่
นะคะลง บล็อกไม่อยู่
นำไปเป็น 19-17
สวยนะคะฟาด ยังอยู่ร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่ลงนะครับ
ไม่ลงนะคะ
แต้มสุดท้ายนะครับ 20-17
20-17 นะคะ ออกค่ะ
ลง หรือออกครับ
ออกค่ะคุณจะสีเห็นแล้วออก
ลงนะครับลง
อุ้ย ไม่เป็นไรค่ะ
ผู้กองได้แต้มนะครับ 18-20
20 ค่ะ
ลูกออกนะครับ
นะคะลูก
ผลการแข่งขันในเซตที่1นะครับคุณครูทีมคุณครูชนะนะครับ
ชนะผู้ปกครองไปแบบหืดขึ้นคอ <laughs> สูสีสูสี
21-18
21-18 ค่ะ
พัก3 นาที เอาทีมเติมน้ำ